สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่สี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่าจะมีมองได้ดีมองได้เด็ดนะครับมองได้เด่นมองได้ดังดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องกับท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับมักชอบจังใดก็จังตั้งใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับผมก็มีตัวเลขแนวทางหลายสำนักนะครับที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปมีเรื่องสำนักเขาสำนักหลุดพี่น้องนะครับ สิเขาสิรุดนะครับก็ตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักก็แล้วกันพี่น้องนะครับผมเพราะว่าทุกๆสำนักนะครับที่เพิ่นให้มาเพิ่นก็อยากให้ถือหมดทุกสำนักละพี่น้องนะครับคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับของพ่ออ้วนนะครับมานำเสนอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับของพ่ออ้วนเข้าอีกแล้วพี่น้องนะครับผมเข้ามาติดๆหลายงวดแล้วนะครับ นี่ครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับผม เลขที่ออก หกศูนย์หกกับ เก้าสี่นะครับของพ่ออ้วนเข้าที่ตัวกลับนะครับผม นี่ครับผม เลขวิ่งมาถึงสองตัวเลยนะครับของพ่ออ้วนมาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งนี่เดินดีมาตลอดนะครับตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วนนะครับงวดนี้เข้ามาตามกันต่อนะครับมาเบิ่งว่าตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วนใดตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมดอลลาร์ใดมาแล้วนะครับแล้วจะขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องกันท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันเลยนะครับผมอ่าขึ้นหน้าจอมาเลย ข้างๆกันนี่แหละพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่ พ่ออ้วนได้เขียนให้กับทางทีมงานนะครับผมดอลลาร์ก็ได้มาจากทีมงานพี่น้องนะครับเดี๋ยวเขียนให้เบื้องได้กันแล้วกันนะครับ เราต้องเจอลากันโดดนะพี่น้องเนาะ พ่ออ้วน งวดวันที่ สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับผม พ่ออ้วนนี่จะเน้นที่เลขวิ่งเป็นหลักนะครับจับคู่พ่ออ้วนก็จะจับให้ประมาณหกคู่นะครับผม ขัดตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาด้วยพี่น้องนะครับ งวดนี้พ่ออ้วนให้เลขวิ่งมากก็คือ หนึ่งกับเก้านะครับ เลขวิ่งหนึ่งกับเก้า นะครับผม จับคู่ให้หกคู่หกชุดคือเก่าพี่น้อง นะครับหกคู่หกชุด มี หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง ห้า นะครับ หนึ่งแปด นะครับผม เก้า สอง เก้า ห้า เก้า แปดนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับตัวเลขกระทั่งของพ่ออ้วน มีซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ พ่ออ้วนว่างวดนี้เด่นที่เก้าคือเก่าพี่น้อง นะครับ อันนี้คือชุดเด่นนะครับผม เด่นที่เก้า แคปหน้าจอเลยพี่น้องว่าต้องเสียเวลากันโดนนะครับผม คันผู้ใดจะคู่รายละเอียดเพิ่มเติมรายกว่านี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมในทางทีมงานที่ไปถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีหลายช่องทางนะครับ เพราะดาราก็ได้เพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้นมาบอกมาเล่านะครับ มาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ ผมอาจจะบ่มีรายละเอียดหลายนะครับ อยากเบิ่งแบบจอยๆจันๆสั้นๆก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ ของพ่ออ้วนนะครับผมวิ่งมาทั้งบนและล่างนะครับ จับคู่เข้าที่ตัวกลับนะครับ หกศูนย์ศูนย์หกนะพี่น้องเนาะนะครับ เลขหลักของพ่ออ้วนนะครับ จับเก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปดให้นะครับขันมีเก้าสี่นะครับ แตกทั้งบนล่างเลยพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอเลยก็แล้วกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วน ขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพ่ออ้วนที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สุขคนนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับ ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้เป็นของพ่ออ้วน งวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง แล้วพบและพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ